ครีมรักแร้โมเอิร์นแพ็กเกจยังเป็นตัว test นะคะ แต่ว่าครีมข้างในไม่ใช่ตัว test เลยนะคะ เยื่อในไม่ใช่ตัว test เยื่อในคือตัวจริงแล้วนะ น้องจะเป็นเนื้อแบบกึ่งครีมกึ่งเจล มันก็เลยเกลี่ยง่ายทุกคน มันก็เลยเกลี่ยง่าย แล้วก็มันก็เลยไม่เหนียวเหนอะหนะ มันก็เลยแบบว่าเนียนไปกับผิวแล้วรู้สึกว่าหลังทาทันทีรักแร้จะรู้สึกว่าเนียนและก็ลื่นนะคะ ชัดเจนค่ะ เห็นผลตั้งแต่ครั้งแรกก็คือระงับกลิ่นกาย แล้วก็ระยะยาวก็คือจะช่วยในเรื่องของกระจ่างใส วงแขนคล้ำนะคะ ใครที่ว่าดำมา รักแร้ดำก็คือใช้ได้เลยนะคะ ตัวนี้ช่วยรักแร้ขาว ช่วยแม้กระทั่งเรื่องหนังไก่นะคะ ตุ่มหนังไก่ ใครเป็นตุ่มหนังไก่นะคะ ใครที่ว่ามีรอยแผลโลอ่อนนู่นนี่นั่น หรือว่าใครที่ว่ามีขนเยอะๆนะคะ ตัวนี้จะทำให้ขนหงอกช้าและขนบางด้วยนะคะ แล้วก็ไม่ใช่ทาได้แค่รักแร้นะคะ หัวศอกหัวเข่าข้อพับอะไรคือทาได้หมด ใครหลังคอดำหลังตีนดำเอาไปทาได้เลยค่ะ โปร 199 บาท เปิดตัวนะคะ ปกติ 290 เชื่อโมแต่มันคือครีมรักแร้ที่ถูกต้องที่สุดแล้วนะคะ ถ้าไม่ดีจริงไม่ติดผลิตมาให้ด่าเล่นใส่นะคะ โมไปเต้นแบบหัวแตกเต็มตัวเต็มหลังแต่ไม่มีกลิ่นรักแร้เดียว ปกติโมเป็นคนที่กลิ่นตัวแรงมาก โมจะมีกลิ่นรักแร้ มีกลิ่นหืน แต่นี่คือไม่ได้กลิ่น ขนาด 30 กรัมนะทุกคน เรียมที่สุดแล้ว